สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะ ของชำร่วยพรีเมียมค่ะ ของชำร่วยนะคะ หรือว่าจะเป็นของขวัญของฝากงานพรีเมียมเลยค่ะ เป็นลายนะคะ ลายแพรวานะคะ ผ้าไทยแพรวานะคะ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าเลยนะคะ เป็นกระเป๋า2ซิปนะคะ แล้วก็มีสายห้อยด้วยนะคุณลูกค้านี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ใหญ่มากเลยนะเนี่ยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยเราใส่โทรศัพท์ได้เลยนะคะ ใส่โทรศัพท์นะคะ ใส่แบงค์ใส่เงินได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับเวลาเราไปตลาดอย่างเงี้ยค่ะ เราเอาไปได้เลยนะสะพายไปได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ใส่ได้เลยสบายมากขนาดนะขนาดเดี๋ยวนุ่มวัดให้นะคะ ราคาใบละ100 บาทนะคะ คุณลูกค้า ขนาดนะคะกว้าง5นะคะ ยาว7นะคะ กว้าง5 คูณ 7นะคะ5 คูณ 7นิ้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถใส่ไปตลาดอะไรได้เลยนะสวยๆยังใส่ให้ด้วยสะพายให้ด้วย สวยนะคะ สะพายข้างยังได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่กระเป๋าตังค์นะคะ ใส่แบงค์นะคะ ใส่แบงค์ใส่เหรียญนะคะ ไปตลาดนะ ไปช้อปปิ้งนะคะ ใบนี้โอเคเลยนะ ใบนี้ safety โอเคเลยนะคะ ด้านในตรงนี้เราใส่โทรศัพท์ได้ใช่ไหมและด้านหน้าตัวนี้ก็เราก็ใส่แบงค์ใส่บัตรนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไว้เป็นของขวัญของฝากของชำร่วยนะคะ หรือซื้อไว้ใช้นะคะ ใบละ100 บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะคะ100 บาทนะจ๊ะเนี่ยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าไทยลายแพรวานะคะ ผ้าไทยลายแพรวานะคะ ด้านในนะคะเป็นงานอัดโฟมทั้งหมดเลยนะคะ กันกระแทกอย่างดีเลยนะคะ ใส่ให้ก่อน ตัวนี้นะคะเราก็จะแพ็กเกจจิ้งให้เหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าค่ะ100 ใบขึ้นไปนะคะ มี rate ราคาพิเศษนะคะ rate ราคาพิเศษแล้วก็ลดเพิ่มอีก 5% นะคะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เฉพาะนะคะคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนะคะ รับส่วนลด 5% นะคะ ทุกออเดอร์เลยนะคะเนี่ยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ สั่งซื้อ 100 ใบขึ้นไปนะคะ มีส่วนลดเพิ่มให้ด้วยนะ ส่วนลดเพิ่มให้อีก 5% เลยจ้านะคะป้ายชื่อตัวนี้เราก็จะทำให้ฟรีเลยนะคะ แพ็คใส่ถุงให้แบบนี้นะจ๊ะ ทุกชิ้นเลยนะคะ100 ชิ้นเราก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะป้ายชื่อตัวนี้นะคะ เราทำให้ฟรีนะคะ ถ้าสั่งไม่ถึงนะคะ สั่งไม่ถึง100 ใบเนี่ยขออนุญาตคิดเพิ่มนะคะใบละ5 บาทนะคะ ค่าแพ็คกับค่าป้ายชื่อนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีป้ายชื่อนะคะ เป็นชื่อของคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าค่ะ มี story มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยชัดเจนนะคะ100 บาทเท่านั้นจากคุณลูกค้าค่ะ นี่สีแดงนะ มีสีแดงนะคะ จะเป็นคละสีเนาะ ขออนุญาตคละสีให้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีเทารุ่นนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้าสนใจสีไหนเฉดไหนก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะคะ หรืออยากจะได้สีแดงอย่างเดียว 12 ใบก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ แต่ถ้ากรณี 100 ใบขึ้นไปนะคะ นุ่มขออนุญาตคละสีนะคะ นุ่มขออนุญาตคละสีนะคะ ขออนุญาตคละสีให้นะจ๊ะนี่ค่ะ สวยๆค่ะ ผ้าไทยลายแพรวากาฬสินธุ์นะคะ สวยๆนะคะ มอบเป็นของขวัญของฝากนะคะ ของขวัญของฝากที่ระลึกประจำร้านนะคะ ของขวัญของฝากของร้านเราอะไรเงี้ยค่ะ สบายมากเลยนะ สวยๆเลยค่ะ มันก็จะทำป้ายชื่อให้เลยนะเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นหน่วยงานองค์กรนะคะ เราก็ใส่โลโก้ได้เลยค่ะใส่เป็นโลโก้ได้เลยนะ ของโรงเรียนใส่ได้เลยนะจ๊ะ เผื่อเป็นของขวัญของฝากเนาะ ของเรานะคะ อยากได้เป็นผ้าไทยหรือว่าผ้าขาวม้าก็สั่งได้นะคะ สั่งผลิตได้นะคะ ราคาใบละ100 บาทนะคะ ขั้นต่ำนะคะ การสั่งผลิตนะคะ100 ใบขึ้นไปนะคะคุณลูกค้า100 ใบขึ้นไปนะจ๊ะ สั่งผลิตได้เลยนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ รับตัดเสื้อผ้านะคะ รับทำกระเป๋านะคะ รับออเดอร์กระเป๋า รับออเดอร์ถุงผ้านะจ๊ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ add ไลน์นะ MALI 0416 หรือว่าโทรนะจ๊ะ 0890416008 นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพจแม่มะลิผ้าไทย 101 นะคะ หรือว่าช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่เลย ทำให้นะจ๊ะ สวยๆเลยค่ะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเยอะแยะเลยจ้ะ ของขวัญของฝากของที่ระลึกงานเกษียณนะคะ ของรับไหว้ของชำร่วยงานแต่งพรีเมียมนะคะทักเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ 0890416008 นะคะ หรือว่าโทรมาเลยจ้ะ โทรมาเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะ ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย แล้วก็เพจแม่มะลิผ้าไทย 101 กันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จัดส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้าก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแพ็คสินค้านะคะ ส่งไปคือเติมสาขาที่หอโหวดแล้วก็สาขาที่ ICONSIAM ด้วย ยังไงก็ต้องขอกดติดตามแล้วก็ให้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลย ขอบพระคุณค่ะ